หอในมก.เนี่ยมันเป็นยังไงบ้างพี่คะได้อยู่ที่หอในเนี่ยเจอเรื่องลี้ลับอะไรแปลกๆหรือเปล่าเครื่องซักผ้าที่ดารารัตน์มันกินตังฉันมันก็ค่อนข้างที่จะรู้สึกว่ามันวังเวงจำเป็นมากสำหรับการมาอยู่ที่นี่นะคะก็คือผ้าม่านนั่นเอง ประตูห้องเรามันเปิดเอง
เออมันเปิดเอง
นี่จัดฉากไว้ ใช่ ปกติไม่ได้เรียบร้อยขนาดนี้ สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลยนะคะยินดีต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่คลิปการรีวิวหอในหญิงมก.นะคะวันนี้ต้องขออนุญาตมาเปิดคลิปข้างนอกหอนะคะเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงสอบ final แล้วก็มันมีเพื่อนข้างห้องที่กำลังสอบวิชาแคลคูลัสอยู่ก็เลยไม่สามารถที่จะแบบไปถ่ายคลิปในห้องได้เนาะก็ไม่อยากรบกวนเพื่อนนะคะวันนี้ก็เลยมาเปิดคลิปข้างนอกแทนก่อนอื่นเลยขอแนะนำตัวก่อนนะคะที่ชื่อก้าวนะคะตอนนี้ก็เป็นนิสิตปี1เนาะอยู่คณะวิทยาศาสตร์สาขาชีววิทยานะคะก็หลังจากที่ได้อยู่หอในมาทั้งหมด1เทอมนะคะก็วันนี้อยากจะมาแชร์อยากจะมารีวิวหอในให้ฟังว่าหอในมก.เนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่ข้อมูลเบื้องต้นกันเลยค่ะต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าหอหญิงที่พี่กำลังจะรีวิวเนี่ยคือหอหญิงวาสนาและหอหญิงดารารัตน์นะคะซึ่งอยู่ได้แค่นิสิตปี1ปีเดียวเท่านั้นบางคนอาจจะมีคำถามว่าเอ้ยพี่แล้วถ้าแบบเราจบปี1ไปแล้วเนี่ยเราจะได้อยู่ที่นี่ต่อไหมหรือว่าเราต้องย้ายไปอยู่ที่ไหนหรือเปล่าคำตอบก็คือเราต้องย้ายไปอยู่อีกหอหนึ่งนะคะซึ่งหอที่เราต้องย้ายไปตอนปี2ปี3ปี4เนี่ยคือหอที่อยู่ตรงข้ามกับสนามอินทรีจันทรสถิตนะคะโดยหลังจากที่เราอยู่ครบกำหนด1ปีแล้วนะคะทางหอพักเนี่ยก็จะทำเรื่องให้เราย้ายนะคะจากหอวาสนาและดารารัตน์เนี่ยไปอยู่ที่อีกหอหนึ่งซึ่งก็จะมีขั้นตอนกระบวนการอะไรต่างๆแล้วก็เนี่ยช่วงเนี้ยพี่ก็อยู่ในช่วงสอบ final และใกล้จะขึ้นปี2แล้วทางหอตอนนี้นะคะก็เริ่มให้มีการแบบโยกย้ายข้าวของที่อยู่ในห้องออกไปแบบไปเก็บไว้ที่ใต้ถุนแล้วซึ่งตอนนี้พี่ยังไม่ได้เก็บเลยนะคะแต่ว่าจริงๆก็คิดไว้แล้วว่าอยากจะสอบ final อะไรเงี้ยให้มันเสร็จเรียบร้อยก่อนแล้วค่อยขนของทีเดียวโอเคต่อไปในเรื่องของการเดินทางแล้วก็ทำเลที่ตั้งของหอหญิงวาสนาแล้วก็ดารารัตน์นะคะจริงๆหลายๆคนรวมถึงเราเนี่ยเข้าใจผิดว่าไอหอหญิงปี1ที่เราจะต้องย้ายเข้าไปอยู่เนี่ยมันอยู่ตรงข้ามกับสนามอินทรีจันทรสถิตแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่จริงๆแล้วอี2หอเนี่ยวาสนาแล้วก็ดารารัตน์เนี่ยมันอยู่ตรงข้ามกับบาร์ใหม่นะคะหรือว่าโรงอาหารกลางหนึ่งนั่นเองคืออีวันแรกที่เราย้ายของเข้าหอเราก็ไปผิดเหมือนกันเราไปที่หอในตรงข้ามกับสนามอินทรีอะแล้วคนที่หอในตรงนั้นอะก็บอกว่ามันไม่ได้อยู่ตรงนี้หอในหญิงของปี1อะมันไม่ได้อยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงข้ามกับบาร์ใหม่ซึ่งการเดินทางเนี่ยถ้าเราเข้าจากประตูวิภาวดีนะคะเราก็ตรงเข้ามาเนาะแล้วก็เลี้ยวขวาจากนั้นตรงไปแค่อีกนิดเดียวนะคะจะเจอกับอาคารสำนักการกีฬามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะหรือว่า มันน่าจะชื่อว่าอาคารเสรีไตรรัตน์หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะพอเจออาคารนั้นแล้วให้เลี้ยวซ้ายนะคะแล้วก็ตรงไปแค่อีกนิดเดียวจะเห็นสวนสาธารณะก็คือเลี้ยวขวาตรงไปเรื่อยๆนะคะจะเห็นเซเว่นหอพักของเราอยู่ตรงข้ามกับเซเว่นเลยนะคะไม่ได้ไกลเลยแล้วหลังเซเว่นเนี่ยก็คือบาร์ใหม่แล้วนะคะแต่ว่าถ้าบางคนมาจากถนนงามวงวานนะคะก็ให้เลือกเข้าประตู 1 หรือว่าประตู 2 งามวงวานนะคะจากนั้นให้เลี้ยวซ้ายตรงไปเรื่อยๆนะคะอ้อมโค้งผ่านสนามอินทรีจันทรสถิตนะคะเสร็จแล้วตรงไปเรื่อยๆจะเห็นอาคารนั้นอะเสรีไตรรัตน์อะให้เลี้ยวขวานะคะตอนแรกเรามาจากวิภาวดีใช่ไหมเราเลี้ยวซ้ายใช่ปะแต่ว่าถ้าเรามาจากทางวิภาวดีผ่านสนามอินทรีไปแล้วเนี่ยเราจะต้องเลี้ยวขวานะคะแล้วตรงไปแค่นิดนึงแล้วก็จะเห็นสวน <laughs> แล้วเราก็เลี้ยวขวานะคะเราก็จะเจอกับเซเว่นก็คือตรงนั้นก็คือหอเราแล้วจะบอกว่าไอ้ที่เราเข้าใจผิดกันว่าหอหญิงปี 1อ่ะมันอยู่อีตรงข้ามสนามอินทรีอ่ะจริงๆแล้วมันเป็นเพราะว่าแผนที่มอที่เราได้มามันไม่อัปเดตเป็นปัจจุบันเพราะว่าไอในแผนที่เก่าที่เราได้ดูมาเนี่ยตรงหอวาสนาและดารารัตน์เนี่ยมันเขียนว่าตึกหอพักชายตึกที่14กับ15ใช่ซึ่งเราก็ไม่รู้ไงมันคือเราไม่รู้มาก่อนว่าหอหญิงวาสนาและดารารัตน์อ่ะมันเคยเป็นหอพักชายมาก่อนนะคะมันเคยเป็นหอพักชายมาก่อนแต่ว่าตอนนี้มันได้เปลี่ยนแปลงไปแล้วมันกลายเป็นหอพักหญิงแล้วส่วนหอชายเนี่ยเขาก็เปลี่ยนไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งของบาร์ใหม่เหมือนกันสะดวกสบายมากสำหรับหอหญิงนิสิตปี 1นะคะแต่ว่าถ้าเป็นหอหญิงของปี 2 3 4เนี่ยมันจะไกลจากที่กินนิดนึงนะคะก็คือต้องเดินหน่อยแต่ว่าสำหรับหอปี 1เนี่ยเดินไปที่บาร์ใหม่แล้วกลับมาที่หอบางทีก็ไม่ถึง10นาทีนะคะก็คือได้กินข้าวแหละแค่นั้นเลยนะคะ ต่อไปนะคะก็คือเรื่องเกี่ยวกับราคาของหอพักนั่นเองนะคะหลายคนที่สนใจที่จะอยู่ที่หอในเนี่ยมันเป็นเพราะว่าหอในที่นี่นะคะราคาถูกมากราคาเนี่ยอยู่ที่ 2,000 บาทต่อเทอมปีหนึ่งเนี่ยอยู่ได้2เทอมใช่ไหมก็คือเทอมต้นกับเทอมปลายก็เสียแค่เทอมละ 2,000 แค่นั้นเองนะคะส่วนเรื่องค่าน้ำค่าไฟนะคะทางมหาวิทยาลัยเนี่ยจะให้ในส่วนของค่าน้ำค่าไฟเหมือนเป็นทุนการศึกษาให้กับเด็กหอในนะคะเราไม่ต้องจ่ายค่าน้ำค่าไฟเลยแม้แต่บาทเดียวคือจ่ายแค่ค่าเทอมเท่านั้น 2,000 บาทต่อเทอมนะคะทั้งหอในปี 1 แล้วก็ปี 2 3 4 นะคะทุกหอในเนี่ยจะ 2,000 บาทต่อเทอมแต่ว่านั่นไม่รวมกับหอในนอกนะคะหอในนอกเนี่ยมันจะเป็นหอเอกชนมันจะสภาพดีกว่านี้นะคะสภาพดีกว่านี้มากซึ่งราคาของมันก็คือจะอยู่ที่ 2,300 บาทต่อเดือนมั้งไม่รวมค่าน้ำค่าไฟด้วยนะคะต่อไปนะคะจะมาพูดในส่วนของพวก อุปกรณ์หรือว่าสิ่งของที่ทางหอเนี่ยเขาเตรียมไว้ให้อยู่แล้วนะคะโดยที่เราแบบไม่ต้องเตรียมไปนะคะหนึ่งเลยนะคะก็คือเตารีดค่ะแต่ละชั้นของหอเนี่ยจะมีเตารีดให้ชั้นละ2ที่นะคะก็คือเราก็ไม่ต้องไปแย่งกันแต่ว่าไอ้ที่ฉีดน้ำหอมอะที่ฉีดแบบ ที่ฉีดผ้าไม่แน่ใจว่ามีให้ไหมมันน่าจะมีให้แต่ว่าเราไม่เห็นส่วนตัวพี่แล้วนะคะพี่เตรียมที่ฉีดผ้าไปเป็นของตัวเองนะคะก็จะได้ไม่ต้องมาแย่งกับใครนะคะต่อไปนะคะที่หอนี้เนี่ยก็จะมีเครื่องซักผ้าให้นะคะคือหอดารารัตน์อะจะมีเครื่องซักผ้าน้อยกว่าแต่ว่าหอวาสนาเนี่ยทั้งคือแบบทั้งใหม่แล้วก็ทั้งเยอะมากกว่าด้วยสำหรับส่วนตัวพี่เองอะพี่ก็ไปใช้เครื่องซักผ้าที่หอวาสนาเหมือนกันนะคะเพราะว่ามันหอมแล้วมันก็แบบว่ามันไม่ค่อยกินตังค์อะแต่ว่าเครื่องซักผ้าที่ดารารัตน์มันกินตังค์ฉันคือเหรียญ10 บาทอะทุกคนเหรียญ10อะมันหายากมากนะกว่าจะได้มาแต่ละเหรียญคือแบบน้ำตาแทบเล็ดอะแล้วแบบวันนั้นเราก็จะไปซักผ้าธรรมดาเนี่ยแหละแต่ว่าเครื่องมันพังแล้วคือเราก็ไม่รู้ไงเราก็ไม่ได้เช็คไว้ก่อนใช่เปล่าคือทุกคนควรจะเช็คเครื่องซักผ้าทุกเครื่องให้ดีนะคะฝั่งวาสนาเองก็ไม่น้อยหน้าเหมือนกันเคยดูดตังค์ฉันไปเหมือนกันสักประมาณ30-40 บาทได้นะคะก็ทุกคนระวังนะทุกคนระวังเรื่องนี้ไว้นะเพราะเหรียญ10 บาทมันหายากมากจริงๆนะคะแต่ว่าเราก็สามารถโทรไปแจ้งทางหน่วยงานเครื่องซักผ้าได้ว่าแบบมันกินตังค์เราไปแบบเครื่องซักผ้ามันเสียอะไรอย่างเงี้ยเราสามารถแจ้งได้ตลอด24 ชั่วโมงเลยนะคะพูดมาถึงตอนนี้แล้วนะคะทุกคนก็อยากจะรู้ว่าหอในเนี่ยมันมีข้อดีแล้วก็ข้อเสียยังไงบ้างนะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่ข้อดีกันก่อนเลยค่ะข้อดีของหอในที่นี่นะคะก็คือสะดวกสบายมากอย่างที่บอกว่าตรงข้ามหอพักเนี่ยมันคือเซเว่นนะคะแล้วข้างหลังเซเว่นเนี่ยก็คือบาร์ใหม่ แล้วข้างๆบาร์ใหม่นะคะก็จะมีตลาดคือมันเป็นตลาดตอนเย็นๆตอนกลางคืนนั่นแหละสามารถไปซื้อของกินได้นะคะมีของเยอะแยะหลากหลายเหมือนกันนั่นแหละเรื่องของความสะดวกสบายนะคะเดี๋ยวเกี่ยวกับเรื่องของการกินเนี่ยก็คือสะดวกสบายเลยคือไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องการกินว่าจะแบบอดอยากไม่มีข้าวกินอะไรอย่างงี้ไม่ใช่มีทุกวันนะคะมีจนแบบว่าตังค์จะหมดอยู่แล้วนะคะจะไม่มีแบบไม่มีตังค์เหลือกลับบ้านอยู่แล้วนะคะแล้วยิ่งเฉพาะงานเกษตรแฟร์นะเดินหาของกินเลยแล้วคือเกษตรแฟร์ดูดตังค์มากดูดตังค์ยิ่งกว่าเครื่องซักผ้าเสียอีกนะคะทุกคนเสียตังค์ไปกับการเกษตรแฟร์เยอะมากนะคะนั่นแหละตั้งใจจะบอกว่าที่หอในอ่ะมันสะดวกสบายเรื่องกินมากจริงๆนะคะต่อไปนะคะข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือใกล้ๆกับบาร์ใหม่เนี่ยนอกจากสถานที่กินแล้วเนี่ยยังมีสถานที่ออกกำลังกายเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นสระว่ายน้ำนะคะหรือว่าสนามอินทรีที่มันเป็นสนามวิ่งอะเนาะถ้าใครอยากไปเดินออกกำลังกายอยากไปวิ่งอะไรเงี้ยก็คือไปได้แล้วก็ข้างๆกับตึกดารารัตน์เนี่ยจะเป็นสวนสาธารณะนะคะ เสียงเครื่องบิน นั่นแหละค่ะก็คือข้างๆกับตึกดารารัตน์นะคะจะเป็นสวนสาธารณะซึ่งสามารถเดินออกกำลังกายที่สวนตรงนั้นได้แล้วก็มันจะมีแอโรบิกนะคะเพื่อสุขภาพด้วยซึ่งพอเราออกกำลังกายเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เดินไปหาของกินต่อไงคะ ก็คือสะดวกสบายมากนะคะทั้งออกกำลังกายแล้วก็หาของกินส่วนในเรื่องของการเดินทางนะคะต้องบอกก่อนเลยว่าถ้าเราเดินออกจากหอใช่เปล่าเราจะเลี้ยวซ้ายหรือว่าจะเลี้ยวขวาก็ได้เราจะเจอกับป้ายรถตะไลนะคะเราจะเจอกับป้ายรถตะไลทั้งสองทางเลยสะดวกมากแต่ว่าการรอรถตะไลนั้นอย่างที่ทุกคนรู้กันว่ามันนานนะคะจริงๆเราไม่ได้คิดว่ารถตะไลมันจะนานขนาดนั้นแบบบางที5นาที1นาที2นาทีมันก็มาแต่ว่าบางทีเราเกือบเป็นครึ่งชั่วโมงนะคือมันก็นานมากนะคะ ก็เลยคิดว่าในเรื่องของการเดินทางอะเรียกพี่วินเรียกพี่วินดีสุดนะคะ ไม่ใช่วินดีเซลนะวินดีสุด <laughs> ต่อไปนะคะก็คือในเรื่องของราคาซึ่งก็อย่างที่บอกไปว่าราคามัน 2,000 บาทต่อเทอมอะทุกคนคือมันถูกมากนะมันถูกมากสำหรับเราอะแล้วก็มันมีเทอมล่าสุดเนี่ยที่เราอยู่อะคือทางมหาลัยอะเขาลดค่าหอพักให้ด้วยนะคะจาก 2,000 บาทต่อเทอมเป็น 1,600 บาทซึ่งน่าจะเป็นมาตรการเกี่ยวกับการลดหย่อนค่าหอพักของในช่วงสถานการณ์โควิดเนี่ยนะคะซึ่งพี่ไม่รู้ว่าเทอมหน้าของน้องนิสิตปี 1 ปีหน้าเนี่ยจะได้ลดค่าหอแบบนี้ไหมแต่สำหรับพี่อะพี่ได้ลดแล้วพี่ก็รู้สึกว่าพอใจมากนะมันถึงแม้ว่ามันจะลดไปแค่400 บาทอะแต่ว่า400 บาทสำหรับใครบางคนนะมันคือสามารถต่อชีวิตเขาได้ทั้งเดือนเลยนะคะก็รู้สึกว่า มันก็เป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งถึงแม้ว่ามันจะเก่าไปนิดนึงแต่คือสภาพของหอวาสนาและดารารัตน์เนี่ยยังใหม่กว่าหอในหญิงปี 2 ปี 3 ปี 4 อีกนะคะแต่คือสภาพอะมันไม่ได้เก่าอย่างที่คิดนะคะถึงแม้ว่าข้างนอกมันอาจจะดูแบบเฮ้ยน่ากลัวนิดนึงอะไรอย่างงี้แต่ว่าพอได้ไปอยู่ข้างในแล้วมันไม่ได้น่ากลัวนะคะมันไม่ได้น่ากลัวมันก็เป็นหอพักทั่วไปแค่นั้นเองส่วนหลายๆคนอาจจะอยากรู้ว่าพี่คะได้อยู่ที่หอในเนี่ยเจอเรื่องลี้ลับอะไรแปลกๆหรือเปล่า <laughs> คือจริงๆต้องบอกก่อนเลยว่ามันไม่มีนะคะพี่ไม่ได้เจอเรื่องอะไรแปลกๆเลยแต่ว่าสิ่งที่พี่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ก็คือช่วงแรกๆที่พี่ไปอยู่หอในเนี่ยช่วงตอนกลางคืนเนี่ยมันจะมีเสียงนกกาเหว่าอะร้องเสียงดังมากมันก็ค่อนข้างที่จะรู้สึกว่ามันวังเวงวังเวงเกินไปจนรู้สึกแบบว่าเฮ้ยเราจะนอนได้เหรอที่เนี่ยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอเราอยู่ไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็ชินไปเองนะเราก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันแย่หรืออะไรขนาดนั้นคือโดยรวมแล้วอยู่ที่หอในที่เนี่ยมันโอเคนะคะโดยรวมเนี่ยหลักๆเลยคือเรื่องของการกินที่รู้สึกว่ามันสะดวกในการกินมาก แค่นั้นเลยแค่เรื่องการกินเลย ส่วนในเรื่องของถามว่าหอในมันร้อนไหมมันยังเป็นร้อนที่เราพอทนได้อะมันยังเป็นร้อนที่เราแบบเปิดพัดลมแล้วก็แบบ ก็คืออยู่ได้กูก็อยู่ได้อะไรอย่างเงี้ย ส่วนตอนกลางวันอะก็อาจจะมีร้อนบ้างแต่ว่าช่วงตอนกลางคืนก็คือจะอากาศมาเย็นปกติ ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูข้อเสียกันเลยค่ะข้อเสียของหอในเท่าที่พี่รวบรวมมาได้นะไม่มีสคริปต์แต่คือรวบรวมเอาในใจนะคะข้อเสียที่รวบรวมมาได้เนี่ยหนึ่งเลยนะคะก็คือเรื่องเสียงอย่างที่บอกไปอะเสียงของสภาพแวดล้อมอะทั้งเครื่องบินเลยนะเครื่องบินที่บินผ่านมาทั้งเสียงนกกาเหว่าเสียงแบบว่าเสียงจิ้งหรีดหรืออะไรเงี้ยมันชอบร้องทำให้เวลาเราถ่ายคลิปหรือว่าจะอัดคลิปส่งอาจารย์อะคือมันจะติดเสียงอะไรพวกเนี้ยเสียงธรรมชาติอะไรเงี้ยเข้ามาในคลิปอยู่ตลอดเวลานะคะซึ่งเราก็อาจจะต้องทำใจในเรื่องนี้บ้างก็มันเป็นเสียงธรรมชาติอะเนาะต่อไปนะคะก็คือในห้องพักเนี่ยมันไม่เก็บเสียงถ้าสมมติว่าห้องไหนแบบคุยเล่นหัวเราะกันอะไรอย่างเงี้ยคือมันจะเสียงดังไปถึงนอกห้องมันอาจจะไปถึงอีกห้องถัดๆไปอีกหลายห้องได้เลยนะคะเรื่องของเสียงมันเป็นเรื่องที่เราควบคุม อะไรไม่ได้เลย เราควบคุมคนอื่นไม่ได้ เราควบคุมเสียงธรรมชาติไม่ได้ว่าแบบเฮ้ยมันจะเสียงดังเมื่อไหร่ อย่างเช่นตอนนอนน่ะ อย่างเช่นเรานอนอยู่ทุกวันน่ะ ประมาณตี 3เนี่ย เมื่อคืนน่ะ เพื่อนคนอื่นก็ยังไม่นอนนะคะ ยังหัวเราะกันอยู่เลยอะ ตอนตี 3อะทุกคน เด็กหออะ เด็กวัยรุ่นที่แบบใช้ชีวิตในยามค่ำคืน เป็นหมาป่าเดียวดายในยามค่ำคืนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตอนกลางคืนก็บางทีก็อาจจะมีเสียงบ้าง บางทีก็อาจจะไม่มีเสียงก็แล้วแต่ ต่อไปนะคะ เป็นอีกเรื่องนึงเลยที่ไม่พูดไม่ได้นะคะ ก็คือเรื่องเกี่ยวกับระบบประปาและระบบไฟฟ้าที่นี่ พูดถึงระบบประปาก่อน ระบบประปาที่นี่เนี่ย ตอนกลางคืนก็คือเย็นปกติ แต่ตอนกลางวันน้ำมันร้อนมาก น้ำมันร้อนมากนะคะ ตอนจำได้ว่าช่วงนั้นน่ะ ย้ายเข้าหอมาตอนประมาณพฤศจิกากับธันวาอะไรแบบนี้ มันเป็นช่วงหน้าหนาวอยู่ แต่ช่วงหน้าหนาวนะคะ 9 โมงก็คือน้ำร้อนจี่แล้ว <coughs> ร้อนที่แบบว่าลองน้ำเอาไว้อะต้องนานแล้วอะ แต่มันก็ไม่เย็นสักทีอะ ซึ่งพอจะตักใช้ก็มันก็ลวกอะ มันลวกตัว มันลวกกีอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ย มันลวกกี คือมันลวกแบบเกือบไหม้อะ คือน้ำที่ออกมาจากฝักบัว คือเห็นเลยว่าควันมันขึ้น ควันมันขึ้นเลยนะทุกคน คือมันร้อนขนาดที่ควันมันระเหยออกมา ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะร้อนอะไรขนาดนั้น แต่นั่นคือมันเป็นช่วงหน้าหนาวนะ น้ำยังร้อนขนาดนั้น นี่ก็คิดเล่นๆกับเพื่อนว่า เฮ้ย แล้วถ้ามันเป็นช่วงหน้าร้อนมันจะไม่ร้อนแบบร้อนชิบหายไปวอดอะไรอย่างเงี้ยเลยเหรอ คำตอบก็คือหน้าร้อนมันไม่ร้อน เทียบกันแล้วนะ 9 โมงของหน้าหนาวอะ น้ำคือร้อนมากแล้ว แต่ 9 โมงของณปัจจุบันเนี่ยที่กำลังจะเข้าหน้าร้อนแล้วอะ ไม่ร้อน ยังรู้สึกว่าอุ่นๆ ยังเกือบเป็นอุณหภูมิห้อง ยังแบบอุ่นๆแค่นิดเดียวอยู่เลยอะค่ะ ซึ่งเรื่องนี้ก็คือแปลกมากสำหรับระบบประปาที่หอในนะคะ ต่อไปนะคะก็คือเรื่องระบบไฟฟ้านะคะ บางคนอาจจะคิดว่า เอ้ย ระบบไฟฟ้าที่เนี่ยมันดีไหม มันแบบไฟมันตกไฟมันดับอะไรอย่างงี้นั่นมัน เท่าที่อยู่มาเนี่ย มันไม่ค่อยไฟดับนะคะ แต่ว่ามันจะมีช่วงหนึ่งช่วงเกษตรแฟร์ มันด้วยความที่ว่าเกษตรแฟร์มันมีร้านเยอะแยะมากมายเลยหลายร้านมากนะคะ เขาก็เลยต้องต่อไฟต้องพ่วงไฟกันเยอะทำให้หม้อแปลงระเบิด แต่ว่าแค่ระเบิดแป๊บเดียวปุ๊บไฟมันก็มาแล้ว ก็เท่าที่รวบรวมข้อดีข้อเสียมาก็มีประมาณเท่านี้นะคะ มีอีกเรื่องนึงที่ยังไม่ได้พูดก็คือเรื่องของที่ตากผ้า ที่ตากผ้าเนี่ยมันจะมีหน้าห้องกับหลังห้อง ทุกคนก็คือเลือกใช้กันเองว่าจะตากผ้าหน้าห้องหรือหลังห้อง มีเรื่องหนึ่งที่อยากแนะนำก็คือถ้าสมมติว่าทุกคนเนี่ยแพ็คของเข้ามาในตอนที่ย้ายของเข้ามาเนี่ยไอ้กล่องหรือว่าไอ้ลังอะไรที่เราแพ็คมาเนี่ยอย่าเพิ่งทิ้งนะคะ เพราะว่าเราย้ายเข้าแล้วมันต้องมีวันที่เราย้ายออก เพราะฉะนั้นถ้าเราทิ้งอีกล่องไอ้ลังอะไรพวกนั้นไปเนี่ยเราจะไม่มีกล่องในการขนของกลับ เพราะฉะนั้นถ้าย้ายของเข้ามาแล้วอย่าทิ้งลังอย่าทิ้งกล่องที่เราบรรจุของเข้ามานะคะอ๋อใช่เรื่องนี้เราลืมพูดถึงเลยก็คือเรื่องของกฎหอมันมีข้ออะไรที่เราต้องปฏิบัติบ้างในการอยู่ร่วมกันในหอนะคะ ก็คือ1เลยคือเราห้ามเอาเครื่องใช้ไฟฟ้าเข้ามาในนี้ ห้ามเอาเครื่องใช้ไฟฟ้าเข้ามา แต่ว่าที่หอพักเนี่ยเขาจะมีตู้กดน้ำให้เป็นทั้งน้ำเย็นแล้วก็น้ำร้อนเลย คือเราก็ไม่ต้องห่วงเรื่องน้ำนะคะ เขามีน้ำเย็นน้ำร้อนให้ จะต้มมาม่าก็ใช้น้ำร้อนที่ตู้ได้อะไรอย่างงี้ คือไม่ต้องเอาเครื่องใช้ไฟฟ้ามา หม้อหุงข้าวเตาชาบูหมูกระทะไม่ต้องเอาเข้ามานะคะ เดี๋ยวมันจะได้กลิ่นคลุ้งไปทั่วห้อง เหมือนที่เราได้กิน <laughs> ต่อไปก็คือเวลาเราจะเข้าออกหอนะคะ เราต้องโชว์บัตรหอพักนะคะ เดี๋ยวจะเอาให้ดู นี่นะคะเป็นบัตรประจำตัวนิสิตหอพักนะคะ ตอนแรกเนี่ยเขาจะใช้เป็นใบชั่วคราว ซึ่งใบชั่วคราวเนี่ยมันจะเป็นสีเหลืองแบบนี้นะคะ จะยังไม่มีรูปหน้าเรา อันนี้คือบัตรชั่วคราวนะคะ ก่อนที่เราจะจ่ายค่าหอพัก แต่ว่าพอเราจ่ายค่าหอพักแล้วเนี่ย เราจะต้องมายื่นเรื่องเพื่อที่จะทำบัตรถาวรอันนี้นะคะ ซึ่งเวลาที่เราจะออกจากหอพักเนี่ย เราก็ต้องมีการเซ็นชื่อที่ป้อมยามนะคะ แล้วก็เวลาเข้าเนี่ยเราก็ต้องเซ็นชื่อกลับ แล้วก็นี่เลยค่ะ เราก็ต้องโชว์บัตรอันนี้นะคะ ให้เจ้าหน้าที่ที่ป้อมยามดู เพื่อที่เขาจะได้ให้เราผ่านเข้าไปในหอพักได้นะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะที่อีกอย่างหนึ่งมาหลายอย่างแล้ว อีกอย่างหนึ่งนะคะที่ต้องเอามาจำเป็นมากสำหรับการมาอยู่ที่นี่นะคะ ก็คือผ้าม่านนั่นเอง งงละสิ ผ้าม่านจำเป็นตรงไหน ผ้าม่านที่นี่นะคะจำเป็นมากๆ เพราะว่าถ้าเราไม่ติดผ้าม่านที่ห้องเนี่ย เวลาคนเดินผ่านไปผ่านมาเนี่ย เขาจะมันอดไม่ได้ที่จะต้องหันเข้าไปมองในห้องว่า เอ๊ะ เขาทำอะไรกันอยู่อะอะไรอย่างเงี้ย คือจริงๆนะสำหรับเราอะสำหรับพี่เองเนี่ย พี่ก็ชอบหันเข้าไปมองในห้องที่เขาไม่ได้ติดผ้าม่านเหมือนกันว่าเฮ้ยห้องนี้เป็นยังไงอะเฮ้ยห้องนี้เขาทำอะไร คือเราควรจะให้ความเป็นส่วนตัวกับเพื่อนนะคะ จริงๆเราก็ไม่ควรมองหรอก แต่ว่ามันอดสายตาไม่ได้จริงๆนะเพราะฉะนั้นเราควรที่จะเอาผ้าม่านมาด้วยนะคะ หรือว่าถ้าเราไม่มีผ้าม่านที่บ้านเนี่ย เราก็สามารถมาซื้อของที่นี่ได้นะคะ ที่นี่เนี่ยมันจะมีสถานที่หนึ่งที่เราเรียกว่าตลาดอมรพันธ์ ตลาดอมรพันธ์เป็นตลาดที่อยู่นอกมอนะคะ เราสามารถไปซื้อของใช้ต่างๆที่นั่นได้ ไปซื้อเสื้อนิสิตได้ ไปซื้อพวกไม้แขวนเสื้อที่หนีบผ้าอะไรอย่างเงี้ย ไปซื้อผ้าม่านอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ที่นั่นนะคะ ก็นั่นแหละสิ่งที่ควรเตรียมมาก็คือผ้าม่านนะคะ เป็นสิ่งที่แบบว่าสำคัญมากๆเลย โอเค เราพูดวุ่นเวอร์มาเยอะขนาดนี้แล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะพากลับไปที่หอพักนะคะ ไปดูบรรยากาศรอบๆหอพักว่ามันเป็นยังไงบ้าง ข้างในห้องลักษณะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะ ตรงนี้ก็คือ KU Mini Shop นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะอยู่ใกล้กับหอในเลยนี่ตรงนู้นนะคะ คือหอในเองนะคะ ส่วนตรงนี้เป็นตลาด Food Night Market อะไรสักอย่าง แล้วก็ตรงนั้นบาร์ใหม่นะคะ ส่วนตรงนี้เนี่ย KU Mini Shop นะคะ จะเป็นที่แบบว่ามีร้านทำฟัน มีร้านถ่ายเอกสารด้วยนะคะ ก็ถ้าใครอยากมาถ่ายเอกสารก็คือมาตรงนี้ได้เลยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูว่าความสะดวกสบายในการกินเนี่ยมันสะดวกสบายมากแค่ไหนนะคะ นี่ก็คือตึกพักชายที่ 14 นะคะ หรือก็คือตรงนี้เป็นตึกวาสนานะคะ ส่วนตึกนั้นเป็นตึกดารารัตน์นะคะ ส่วนฝั่งตรงข้ามค่ะ ฝั่งตรงข้ามก็คือบาร์ใหม่ยังไงล่ะคะโรงอาหารกลางหนึ่ง แล้วก็ตรงนู้นเซเว่นค่ะ แล้วก็ไปเซ็นชื่อที่ป้อมยามอีกค่ะ นี่เลยตรงนี้นะคะ เป็นที่นั่งเล่นนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้เราก็ถึงหอพักกันแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวพี่จะพาไปเดินดูว่าข้างใต้หอพักเนี่ย ทั้งสองหอพักเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะคะ นี่นะคะก็เข้ามาข้างใต้ตึกดารารัตน์นะคะ อันนี้เป็นห้องของห้องเจ้าหน้าที่งานหอพักนะคะ ซึ่งเวลาเราจะมาติดต่อเรื่องค่าหอพักหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย จ่ายค่าหอพักทำบัตรอะไรต่างๆ ก็คือทำที่ห้องนี้นะคะ ตะกี้ก็คือเก็บภาพมาได้แป๊บเดียวนะคะ เก็บภาพอีเครื่องซักผ้ามาได้แป๊บเดียวเพราะว่ามีคุณป้าแม่บ้านนั่งอยู่นะคะ เกรงใจกำลังนั่งพักผ่อนอยู่นะคะ ก็จริงๆป้าแม่บ้านเขาจะขึ้นมาทำความสะอาดที่หอพักนะคะ ทุกๆจันทร์ถึงศุกร์เลยนะคะ ก็ถือว่า สะอาดนะ หอพักอะคือสะอาดเลย เขาทำดีนะ เขาล้างห้องน้ำแบบว่าทำความสะอาดทางเดินอะไรอย่างงี้ให้เรียบร้อยเลยนะคะ อันนี้นะคะเป็นเครื่องซักผ้าของตึกวาสนานะคะ นี่มีคนซักผ้าอยู่ด้วยนะคะ มันจะเป็นที่ซักผ้าแบบกลมๆแบบนี้ เครื่องซักผ้าแบบเนี้ยดีมากเลยมันหอมนะคะ ส่วนอีเครื่องนี้เลยค่ะ นี่เครื่อง5วันนั้นเรามาใช้ครั้งแรก แล้วเราไม่รู้ว่าเครื่องนี้มันพังอยู่ คือแบบเนี้ยข้างในเนี่ยเห็นไหม คือมันยังเป็นอย่างนี้อยู่เลยเว้ย มันยังมีแบบมีน้ำยาปรับผ้านุ่มแล้วก็ผงซักฟอกใส่อยู่ ซึ่งเราไม่ได้เอะใจไง เราก็ใส่เติมเข้าไปจ้า อ่ะ พอใส่เติมเข้าไปปุ๊บ ใส่ผ้าเรียบร้อยนะคะ ปึ๊บ แล้วก็หยอดเหรียญเข้าไป3เหรียญ สรุปกินตังจ้า ก็คือมันพัง คือเราจะดูได้ไงว่าเครื่องไหนมันพัง นี่ดูตรงนี้เปิดออกมาว่ามันมีอะไรอย่างนี้อยู่ไหมนะคะ ถ้ามันมีก็อย่าไปใช้นะคะ มันจะใช้ไม่ได้ เปิดดูให้เรียบร้อยนะคะ ไม่งั้นมันจะกินตังเรา นี่ใช้ได้ นี่ ใช้ได้ ส่วนใหญ่2เครื่องนี้จะใช้ได้ค่ะ เครื่อง1เครื่อง2ก็อันนี้เป็นเครื่องซักผ้าธรรมดาทั้งหมดนี้30 บาทหมดเลยนะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูข้างบนหอพักกันค่ะว่าจะเป็นยังไงบ้าง อันนี้เป็นข้างใต้นะคะ เป็นที่จอดรถ ใครมีรถมอเตอร์ไซค์รถจักรยานอันนี้ก็เอามาจอดได้นะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกันค่ะ สวัสดีค่ะ
ไม่บอก
สวัสดีค่ะ
โอ๊ย
ไม่คิดเลยนะคะว่าจะเจอคุณ นี่นะคะคือเมดพี่ลูกตาลของเราเองนะคะ นี่เลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นี่กำลังจะลงไปกินข้าวเหรอคะเนี่ย
ไปกินข้าวค่ะกินข้าวยัง
ยังค่ะ ไปก็ได้ค่ะ ไว้กลับมาค่ะ หิวแล้วตอนนี้ เนี่ย น่าจะมีคนอยากรู้ว่า เวลาที่เราอยู่หอพักอะเราเจอเรื่องอะไรแปลกๆกันบ้างไหม
ไม่มีไม่มีอะไรแปลกปกติมากเออ
ใช่ไหม ปกติมากไม่มีอะไรเลยจริงๆ แต่เรื่องที่แปลกก็คือประตูห้องเรามันเปิดเอง
เออมันเปิดเอง
เออใช่ลืมคิดเรื่องนี้เลยอะ
มันน่าจะเป็นลมมั้ง
ใช่ไหมคือมันอาจจะแบบว่าล็อกไม่ดีหรืออะไรเงี้ยแต่มันเปิดวันอาทิตย์อะทุกๆวันอาทิตย์อะ
ที่เปิดออก เออ
งงมาก คือมันเป็นช่วงที่ฉันอยู่คนเดียวเพราะว่าพี่ตาลนะคะ จะชอบไปว่ายน้ำที่สระน้ำใกล้ๆตรงเนี้ยในวันอาทิตย์นะคะ เราก็จะอยู่ห้องวันอาทิตย์คนเดียว แล้วประตูมันก็จะเปิด
เออตอนวันอาทิตย์แล้วตอนที่อยู่คนเดียวด้วย
ใช่ เปิดตอนที่เราอยู่คนเดียว แต่เราก็คิดว่ามันน่าจะเป็นเพราะ ล็อกประตูไม่ดีเนาะ
เออ
ตอนหลังเราก็ไปเอายางไปเอาอะไรเงี้ยมาช่วยกันมัดอะ
<laughs> น่ารัก
ก็คือถ้าเปิดอีกก็คือ แปลกอะ
เออก็คือแปลกละ
แปลกละนี่นะคะ ไม่คิดเลยว่าคนที่เดินลงมานะคะ ก็คือเมทของเราเองนั่นเอง ไม่คิดเลยนะคะว่าจะเจอก็คือช่วงเวลาประมาณแบบ 11 โมงเกือบเที่ยงประมาณเที่ยงเที่ยงครึ่งอะไรเงี้ยเราจะลงมากินข้าวกันนะคะ
ไปไหนอีกแล้วเราอ่ะ
<laughs> ไปกินข้าวค่ะ
เพิ่งเข้ามาไม่ถึง10 นาทีเลย
<laughs> พอมาไม่ถึง10 นาทีเลยออกไปแล้ว
อืม
เดี๋ยวก็ไปค่ะเนี่ยเห็นไหมตรงข้ามอ่ะก็คือเซเว่นไงทุกคน นี่นะคะ ก็อยากจะถามความรู้สึกพี่ลูกตาลว่าอยู่ที่หอพักเนี่ยรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
มันก็สะดวกสบายดีค่ะเพราะว่าตรงข้ามหอก็คือเป็นโรงอาหารแล้วก็เป็นเซเว่นเลยแบบไม่อดแน่นอนสบายมาก
ใช่ใช่ไม่อดแน่นอนไม่อดจนแบบว่าตังค์ฉันก็จะหมดแล้วตอนเนี้ย
เออไม่อด <laughs>
จริงตังค์จะไม่เหลือกลับบ้านแล้วอะคือของมันมีกินทุกวันจริงๆทุกคนไม่ต้องห่วงว่าจะอดอยากนะ
เออ ใช่
เออไม่อดอยากแน่นอนทุกคน แต่ก็ไม่ได้มีเรื่องอะไรแปลกๆอีกมีเรื่องอะไรอีกไหมนี่รีวิวเรื่องน้ำไปแล้วนี่น้ำมันร้อนอะ
<laughs> ไม่มี เออมีไม่มีอะไรแปลกแล้วเออใช่เราร้อนมาก
น้ำ มันร้อนมาก ใช่ไหมนอกนั้นก็ไม่มีอะไรแปลกแล้ว
หรือว่าพวกเราแปลก
หรือว่าพวกเราแปลกวะเออนั่นแหละอุ้ยแดดไม่ได้ปะ
เออ
แดดมันแรงแล้วอะเออ นี่แหละทุกคนเดี๋ยวไปซื้อข้าวกินก่อนนะคะ เออใช่ สิ่งที่คือทุกคนต้องเตรียมมาก็คือนี่นะคะ นอกจากผ้าม่านแล้วก็คือกุญแจ เราต้องมาล็อกห้องนะคะ นี่เลยผ้าม่าน นี่ก็เป็นที่ตากผ้าข้างหน้าห้องนะคะ สู่ห้องอันเป็นที่รักของเรานะคะ อันนี้คือจัดฉากไว้ นี่จัดฉากไว้ ใช่ ปกติไม่ได้เรียบร้อยขนาดนี้ ขอบคุณมากครับ ปกติไม่ได้เรียบร้อยขนาดนี้นะคะ นี่จัดฉากไว้ ตั้งแต่เช้าแล้ว ข้างหน้าห้องนะคะก็จะเป็นนี่เลย เป็นกระจก อ่างล้างหน้า เหนื่อยมาก เหนื่อยมากพูดไปเดินไป มันจะพาไปดูที่รีดผ้านะคะ ที่รีดผ้า มีชั้นละ2ที่นะคะ นี่นะคะเป็นตู้กดน้ำ อันนี้น้ำเย็นนะคะ เย็นมาก เย็นมาก ถือว่าเย็นมาก ส่วนอันนี้น้ำร้อนนะคะ <laughs> ควันออก นี่ มันจะเป็นตู้เขียวนะคะที่ใช้ได้ แบบนี้เลยใช้ไม่ได้แล้วนะคะ เขาสับสวิตช์ไปแล้ว ส่วนอันนี้เป็นห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำก็จะเป็นของแต่ละห้อง มีถุงมีถังมีขันให้เรียบร้อย ผ้ามุงผ้าม่าน อันนี้ไปซื้อเอาเองนะคะ เพราะว่ามันมีช่วงหนึ่งที่ห้องน้ำมันเหม็นก็เลย อยากจะไปหาถุงหอมมาแขวนให้มันหอมๆนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาพูดในส่วนที่ข้างล่างเรายังพูดไม่หมด คือจริงๆวันนี้ที่เราทำอะ เราไม่ได้มีสคริปต์เลย ไม่ได้มีสคริปต์อะไรเลย ก็คือแบบพูดสดๆออกมาเลยนะคะ ก็ยังมีอีกหลายอย่างเลยที่ยังไม่ได้พูดนะคะ อย่างเช่นว่าเรื่องเกี่ยวกับอุปกรณ์ในห้องว่ามีอะไรบ้างนะคะ ก็อย่างที่ได้เห็นไปตะกี้เนาะ ในห้องห้องหนึ่งเนี่ยจะสามารถอยู่ได้ 4 คนนะคะ จะมีเมททั้งหมด 4 คน แล้วก็จะมีอุปกรณ์ให้ของแต่ละคนครบชุดเลย อย่างเช่นโต๊ะก็จะมี 4 ตัว เตียงก็จะมี 4 เตียง แล้วก็ตู้นะคะ ก็จะมีทั้งหมด 4 ตู้นะคะ ทุกอย่างเป็น 4 อันหมดเลย เพราะว่าสามารถอยู่ได้ 4 คน แล้วก็สำหรับเตียงนอนเนี่ย เขาจะมีฟูกให้ แต่ว่าฟูกมันไม่ได้นิ่มนะ ถ้าใครแบบอยากนอนที่นอนนิ่มๆ ก็ไปหาฟูกอะไรอย่างเงี้ยมาเพิ่มเองก็ได้นะคะ ในส่วนต่อไปก็จะเป็นข้างนอกนะคะ ก็จะมีอ่างล้างหน้า ซึ่งอ่างล้างหน้าแนะนำว่าไม่ควรล้างหน้าตรงนั้นนะคะ เพราะว่า ก๊อกน้ำด้วยความที่มันนาน มันเก่าแล้ว มันก็จะมีสนิมอะไรอย่างงี้ ซึ่งเนี่ยเคยไปล้างแล้วก็สิวเห่อขึ้นไปหมดเลยเต็มหน้าเลยเนี่ย ก็คือน่ากลัวมาก เพราะฉะนั้นเราไม่ควรไปล้างในนั้น ถ้าจะไปล้างน้ำที่อ่างล้างหน้าแนะนำว่าให้ไปล้างที่ในห้องน้ำจะดีกว่า ฝักบัวในห้องน้ำมาดีกว่านะคะ ต่อไปก็ ตู้กดน้ำ ตู้กดน้ำเนี่ยมันจะมีอยู่2แบบ คือแบบแรกมันจะเป็นตู้เหล็กธรรมดา มีแค่2ช่องก็คือน้ำเย็นกับน้ำร้อน ซึ่งมันเป็นตู้ที่เขาไม่ใช้แล้ว มันเป็นตู้ที่เขาแบบว่าเขาสับสวิตช์สับคัทเอาท์ไปแล้ว ก็คือไม่ได้ใช้แล้วตอนเนี้ย ณ ปัจจุบันเนี้ยเขาจะให้ใช้เป็นตู้เขียวอะ ตู้เขียวที่พาเดินไปดูตะกี้เนี่ย แล้วก็ในเรื่องของการติดต่อข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับหอพักนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหอในนอกหรือว่าหอในในนะคะ เราสามารถติดต่อได้ที่เป็นเพจ Facebook ศูนย์ข่าวหอในม.เกษตรศาสตร์บางเขนค่ะ แล้วก็มีอีกเรื่องนึงนะคะ อันนี้คือลืมพูดไปแบบลืมพูดไปสนิทเลยก็คือ หอนี้นะคะ หอปี1วาสนากับดารารัตน์เนี่ยมีเวลาเข้าออกหอนะคะ หอเปิดตอนตีห้านะคะ แล้วก็หอปิดตอน5ทุ่มนะคะ ถ้าใครที่เข้าออกเกินเวลาเนี่ย เขาน่าจะมีมาตรการอะไรของเขาสักอย่าง ซึ่งอันนี้พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็เรื่องที่ยังไม่ได้พูดก็น่าจะมีประมาณนี้แหละมั้งคะ ก็ยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ หวังว่าจะได้ประโยชน์อะไรดีจากคลิปนี้นะคะ คลิปนี้มันอาจจะยาวยืดเยื้อไปหน่อย แต่ว่าน่าจะได้อะไรครบถ้วนมากเลยนะคะ เนี่ยเสียงเครื่องบินได้ยินปะ นี่คือเสียงเครื่องบินนะคะ แบบมันเป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมดามาก เพราะว่ามก.นะคะ มันอยู่ใกล้ๆกับดอนเมืองเนาะ <chuckles> เครื่องบินก็คือ landing กันทุกวันนะคะ แต่ก็มันก็ไม่ได้แย่นะ ยังไงก็หวังว่าทุกคนนะคะจะชอบคลิปนี้นะคะ จะได้ประโยชน์จากคลิปนี้มากขึ้นนะคะสำหรับวันนี้พี่ก้าวขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย